ไปถึงเป้าหมายแต่ไม่มีความสุขทำไงดีนะคะ อันนี้นะครูเอาเทคนิคนะคะที่ได้จากหนังเรื่อง Becoming นะคะที่เป็นสุภาพสตรีอดีตสุภาพสตรีนะคะจากสหรัฐอเมริกานั่นเองนะคะที่ชื่อว่าคุณมิเชลโอบามานั่นเองนะคะต้องบอกว่าในหนังเรื่องนี้นะคะได้ข้อคิดเยอะมากเลยค่ะเหมือนประมาณว่าคุณมิเชลเนี่ยเขาได้ไปถึงจุดสูงสุดแล้วนะของชีวิตของเขาค่ะพอถึงจุดหนึ่งเขาก็เริ่มมีแบบว่าพอเราไปถึงเป้าหมายแล้วอะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบแล้วไงต่อชีวิตเอาไงต่อดีนะคะมันก็เหมือนเป็นทางเลือก2เส้นทางระหว่างการแบบว่าอยู่แบบใช้ชีวิตแบบนี้แหละหรือว่าเราจะหา challenge หรือว่าความท้าทายใหม่ๆในชีวิตนะคะและสุดท้ายเนี่ยคุณมิเชลก็เลือกอย่างที่2ก็คือว่าหาความท้าทายใหม่ๆในชีวิตนั่นเองนะคะเวลาที่เราเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางแล้วอะหรือว่าเราได้ achieve เป้าหมายความสำเร็จของเราแล้วค่ะหลายคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรต่อก็หยุดที่จะพัฒนาตัวเองอย่างนั้นนะคะแต่ครูอยากบอกเลยค่ะว่าทุกครั้งที่เวลาคุณเนี่ย ไปถึงเป้าหมายค่ะครูอยากให้คุณเนี่ยมีความสุขระหว่างทางที่ไปถึงเป้าหมายเพราะนั่นนะคือสำคัญกว่าตอนที่คุณไปคว้าเส้นชัยอีกนะ เส้นทางที่คุณเลือกเดินหรือว่าระหว่างทางที่คุณเจอเหตุการณ์ต่างๆพวกนั้นนะสอนให้คุณเติบโตแล้วก็เรียนรู้เยอะมากพอวันหนึ่งเนี่ยที่คุณไปถึงเส้นชัยแล้วค่ะคุณจะพบว่ามันก็แค่เนี้ย แล้วมันก็ทำให้คุณกลับมาอยู่ใน safe zone แบบเดิมต่อ ดังนั้นเวลาที่คุณไปถึงเป้าหมายแล้วคุณรู้สึกไม่มีความสุขนั่นแปลว่าพอคุณได้รับเส้นชัยแล้วค่ะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะออกเดินจาก comfort zone ตัวเองอีกครั้งก้าวเดินออกมาแล้วก็หาความท้าทายใหม่ๆให้กับชีวิตของคุณนั่นเองนะคะและมันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าคุณสนใจอาหารสมอง2นาทีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครูได้ที่เพจ Passion to Win นะคะ